สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะครับ StingyTheGame แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับทุกคน และวันนี้เราก็มาอยู่ใน map Grumpy Scary Obby นะครับ หรือว่าคุณยายไม่พอใจนั่นเองนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่นกันเลยกันนะครับสำหรับ Obby ของเรานะครับ ไประดับ Easy ไปเลยนะครับ ระดับยากเกินไปไม่เล่น โอเคครับ ตอนนี้น่าจะมาถึงบ้านคุณยายแล้วนะครับทุกคนนะ โอ้โห หลอนมาก เปิดประตูนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในห้องบ้านคุณยายครับ แล้วก็ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เอ๊ะ บ้านนี้มันคุ้นๆนะ เหมือนบ้านคุณยายแกนนี่เลยทุกคนนะ นี่มันเอามาจากคุณยายแกนนี่หรือเปล่าเนี่ย เกมคุณยายแกนนี่นะ โห คุ้นๆมากเลย โอเค ไม่สนใจดีกว่า เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะทุกคนนะ โอเค ทุกคน ตอนนี้เปิดประตูเลยนะครับ อุ้ย คุกกี้เหรอ เฮ้ย มีคุกกี้วางอยู่บนโต๊ะในห้องครัวนะครับ เราหยิบคุกกี้ได้ไหม เราหยิบแล้ว เอ้า ยาย อุ้ย เฮ้ย ยายมา ยายมา แป๊บนึง โอ้โห ทำยังไงดี ยายมาแล้วครับ ยายมาแล้ว อุ้ย โอ้ไม่นะยาย ยายอย่าเพิ่งเข้ามา เก็บกุญแจ ยา ยา คุณยาย คุณยายไม่พอใจอะไรเปล่า เปล่า ผมเนี่ย แค่จะกินคุกกี้ของคุณยายนะ คุณยายใจเย็นก่อน เอะตอนนี้เราต้องขึ้นบันไดไปก่อนนะครับ อือหือ โอ้โห ยาย ยายมีเครื่องไฟฟ้าด้วยเหรอ แป๊บนึง เปิดประตูเลย โอเคได้แล้ว ตอนนี้ โอเค ตอนนี้น่าจะมาถึงหลังคาแล้วทุกคนนะ แล้วก็เดินตรงนี้แบบเฮ้ย โอ้โห เกือบตก โอเค เห็นปะ คนเซียนเขาต้องเก่งขนาดไหน มา มาเซียน obby ครั้งหนึ่งดีกว่า ค่อยๆฮูบู โอเค โอ้ย โอ้โห ตาย โดนหนาม โอ้โห ตรงนี้ไม้น่าจะแบบพังอ่ะ ไม่น่าข้ามเลยทุกคน อุ้ย โอ้โห ต้องข้ามใหม่ เนี่ย ไม้มันพัง ห้ามเหยียบเด็ดขาดนะ ขอย้ำ โอเคนะครับ เราขึ้นไปเลย เฮ้ย โอเค ตอนนี้น่าจะถึงไหนแล้ว โห ตอนนี้ข้ามกล่องไปด้วย อ๋อ ให้ขึ้นมาใช่ไหม โอเคได้แล้ว โอ้ยายอย่าตามผมมานะ ผมทำอะไรให้ยายโกรธนะ เปิดหน้าต่างได้ โอเค โอ้โห ยาย โอ้โห กับดักหมี คุณยายทำอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ทำอะไรกับผมขนาดนี้ ใจเย็นก่อน โห เอา โอ้โห มีลวดด้วย ข้ามลวดไป โอ้โห ยาย ทำอะไรผมเนี่ย อุ้ย แต่ต้องเล่นให้ไวๆแล้ว อ่ะ อุ้ย ออกได้ เฮ้ย แหลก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 เฮ้ย โคตรแหลกเลย เฮ้ย แถวนี้มันมืด เฮ้ย เฮ้ย ยาย ยายอย่าเพิ่งมา เอ้า ยาย โอ้โห แหลกมาก ยาย ยายทำอะไรกับผมเนี่ย อย่าตามผมมา ผมอยู่ผมอยู่ตรงยายไม่ได้เพราะยายแหลกมาก อ๋อ นี่ไง หลุมนี้ใช่ไหม เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราหนียายก่อนดีกว่า ยายอย่าตามผมมานะ ถ้าตามผมมาผมหนีเลยนะ โอเค ยายนี่ไม่พอใจใหญ่แล้ว เขาจะฆ่าผมให้เป็นเอาตายเลยทุกคน โอ้โห ตอนนี้ โอเคนะครับ ขึ้นมาแล้ว โอ้โห เสียวจัง โอเค ขึ้นลิฟต์ไปเลย ตอนนี้น่าจะขึ้นไปที่ อ่ะ ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค แล้วก็มีบันไดให้เราเดินขึ้นไปนะ เออ โอ้โห อุ้ย ไปนานนะเนี่ย เฮ้ย ถึงแล้ว นี่ไง โอ้โห แล้วตรงนี้ โอ้โห น่าจะเป็นหนาม เหมือนเดิมครับ หนามครับ โอ้ย โอ้โห ขึ้นไม่ถึง แป๊บนึง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ ต้องเซียนครับ ต้องเก่งครับ ปึ๊บ เออ อย่างนี้ครับ โอเค อู้ตรงนี้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เด็ก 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 เด็กผี เด็กผีเพิ่งมา โอ้ย อ้อ เหมือนซอมบี้เลยทุกคน ซอมบี้ฆ่าพี่ตายเลยทุกคน โอเค ตอนนี้เราขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้โห ผี ผีเด็กมาเลย โอ้ยายเลี้ยงซอมบี้เด็กเหรอวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ยายมาอีกแล้ว โอ้ยายมาบ่อยมาก แป๊บหนึ่งยาย ยายอยู่ไหน โอ้ยายอยู่นู่น ยาย อย่าเพิ่งมาตามผม ไม่เอายาย อย่าตามผมมา ผมไม่เล่นด้วยครับยาย ไปแล้ว ลงไปข้างล่างเลยดีกว่า โอเค ไปแล้วยาย ไม่ต้องลงมาเลยนะ โอเค โอ้ย โอ้ยายนี่น่ากลัวจริง โอ้ย โอ้โห ตรงนี้ไปยังไงเนี่ย ยากจัง โอเคทุกคน จิบจิบครับ นิดนิด โอเค ชิวๆครับ ออบบี้เรา เออ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ท่อ ข้ามลำบาก โอ้โห ท่อจะทำอะไรยากขนาดนี้ เออ โอ้โห ออบบี้ก็เล่นยากขึ้น เล่นไม่ง่ายแล้ว โอเค ถึงแล้วครับ แล้วก็ขึ้นบันไดเลยครับ แล้วมีประตูให้เราเปิดไป อ่ะ เฮ้ย ตอนนี้เราถึงไหน อ๋อ มีขับรถด้วย ไปเลย แงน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  โอเค ปึ๊บ แงนแงน เงินแงนแงน เฮ้ย ขับรถ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบตก เกือบตก ค่อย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 ๆ อุ้ย ตรงนี้ ปึ๊บ โอเค ได้แล้ว โห เฮ้ย โอ้โห รถนี่แรงจริงนะ ยาย ยายมีรถให้มาแข่งด้วยเหรอ มา ปึ๊บ ยังไม่ถึง ปึ๊บ โอ้โห รถจะไปอะไรยาวขนาดนั้น ปึ๊บ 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 แล้วก็ปึ๊บ ได้แล้ว อ้าว ยังไม่ได้ โอ้โห ทางจะยาวอะไรขนาดนั้น ปึ๊บ เออ ได้แล้ว โอเค ถึงแล้วทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่า เราน่าจะมาถึงบ้านคุณยายนะครับ เฮ้ย โอ้โห อะไรวะน่ะ เฮ้ย ต้อง ต้องดูก่อน อ๋อ นี่นี่หลบก่อน หลบก่อน มันกิ้งมาแล้ว แล้วก็ให้เราไปแอบตรงนู้นใช่ไหม แอบตรงนี้ก่อน โอเค โอ้ อ๋อ ผ้าไหม แป๊บหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบก่อน โอเค มันมาอีกลูกหนึ่ง เดินไปชิวๆครับ เฮ้ย มีประตู เฮ้ย ทางออก ในที่สุดก็เจอทางออกแล้วครับ อ๋อ ยังไม่จบ เราต้องปราบคุณยาย คุณยายเป็นบอสครับ โอเคครับ มาเลยจัด ให้ครับ ยาย ออกมาเลยครับ อยู่ไหนครับ ไหน โอ้โห ยาย เอ้ยเอ้ยแป๊บนึง ยิงผิด ยิงผิด เอ้ย ปึ๊บ เอ้ย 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 ยิงยาย โอเค เอ้ย ยาย ยาย โอ้โห ยายมาเยอะจริง เอ้ย โอ้โห ยาย ยาย ยายมาเยอะมาก ยาย โอ้ย ออกไปไกล เฮ้ย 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 ยายเยอะเกิน เฮ้ย เฮ้ย ยาก ยากละ หนักกว่าเดิม โอ้โห ยาย เอ้ย โอ้โห ยาย ยายมาเป็นลูกสมุนเลย เราต้องยิงยายมัน อย่ามาด้านหลังนะ ยิงก็ลำบากแล้ว เกยิงก่อน โอ้โห ยาย ยายมีลูกสมุนเป็นยายด้วยเหรอ เฮ้ย เรียบร้อย สำเร็จ เราฆ่ายายสำเร็จ โอ้โห ตอนนี้เราได้ปราบคุณยายลูกสมุนไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ โอ้โห ง่ายจริงๆนะทุกคน โอเคครับ รู้สึกว่าต้องขึ้นไปใช่ไหม เอ้ย ขึ้นไปดูซิว่ามันมีอะไรบ้าง ตอนนี้น่าจะจบแล้วนะทุกคน นี่ไง จบแล้วนะครับ แล้วมีตัวละครจากไอ้ตำรวจอ้วนด้วยนะครับ อุ้ย เราเป็นตำรวจอ้วนนะครับทุกคนนะ โอ้โห นี่มันตำรวจในออบบี้นี่หว่านะครับ ทุกคนนะ นี่นะครับ โอ้โห เราได้กลายเป็นตำรวจอ้วนไปแล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย